เอาละครับ สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมฟิล์ม เดอะแทคติกกันอีกเช่นเคยนะก็สำหรับใครนะผมที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องฟิล์ม เดอะแทคติกนะก็ฝากไปกดติดตามกันด้วยนะครับผมที่รูปโปรไฟล์ตรงนี้เลยนะครับผมนะ ก็สำหรับคู่เมื่อคืนนี้นะก็มาตามนัดเลยนะครับผมสำหรับท่านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เอาชนะของนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปถึง2ประตูต่อ0เลยนะมาสกอร์ตามคาดเลยนะผมบอกแล้วครับผมน่าจะยิงไม่เกิน2ลูกแน่นอนนะสำหรับแมนยูนะครับผมนะ ใครที่ได้ตามเมื่อวานนี้น่าจะได้ยิ้มแบบฟินๆเลยนะสำหรับคู่นี้นะครับผมนะ แต่ก็ต้องบอกว่าในไลฟ์สดของผมเมื่อวานตอนเย็นเนี่ยก็มีเข้าไปหลายคู่เลยนะครับผมนะแถมบอลสดที่ให้กันไปก็เข้าด้วยนะครับผมมันได้ยิ้มแบบฟินๆแน่นอนนะสำหรับใครที่ตามกันนะครับผมนะ ในกลุ่มของผมเนี่ยก็ต้องบอกว่าเด็ดกว่านั้นนะครับผมว่าเพราะว่าทั้ง2ตัวนี้แล้วก็ตึงตัวพีเนี่ยก็เข้าไปด้วยนะเข้าไปแบบฟินๆแบบหวานเจี๊ยบเลยนะสำหรับคนในกลุ่มวันนี้นะครับผมนะ ใครนะผมที่อยากจะเข้ามายิ้มเข้ามาฟินอยากได้เต็มเต็มเม็ดเต็มหน่วยแบบนี้นะก็แอดกันเข้ามาได้เลยครับผมที่ @ff567 นะครับผมก็มีแอดนำหน้าด้วยนะหรือจะกดที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์เข้ามาก็ได้นะครับผมนะ สำหรับวันนี้ครับผมก็มีมาฝากทุกท่านอีกหนึ่งคู่เช่นเคยครับผมนะวันนี้ผมก็จะไปกันที่ศึกโคปาอิตาเลียนะก็จะเป็นของยูเวนตุสครับผมเปิดบ้านพบกับท่านของลาซิโอนะ แฮนดิแคปคู่นี้ครับผมเปิดมาที่ครึ่งลูกไปที่ของยูเว่นะก่อนที่จะไหลขึ้นไปที่ปอปาตากลมนะผมอ๋อขอให้ผมหล่อไหลลงมาที่ปอปาตากลมนะ ก่อนเจ้าบ้านยูเว่ครับผมตอนนี้ก็อันดับที่13ของตารางนะเพราะว่าพวกเขาเนี่ยโดนตัดแต้มมาถึง15แต้มเลยนะจากที่พวกเขาตกแต่งบัญชีนะเพื่อหลีกเลี่ยงหนีภาษีนะครับผมนะ ก็ต้องบอกว่าผลงานช่วงนี้ยูเว่ก็ยังไม่ดีสักเท่าไหร่นะเพราะว่าเกมที่แล้วพวกเขาก็เพิ่งแพ้ให้กับทางของมอนซ่ามา0-2คาบ้านเลยนะครับผมนะ ส่วนฝั่งทีมเนี่ยในของลาซิโอครับผมตอนนี้ก็อยู่อันดับที่3ของตารางนะผลงานช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าทำได้ค่อนข้างดีเลยนะยังรักษาผลการแข่งขันมาได้ครับผมนะไม่แพ้ใครเนี่ยมา5เกมแล้วด้วยครับผมถึงเกมที่จะเสมอกับฟิออมานะ 1-1 ครับผมแต่ก็ต้องบอกพวกเขาก็เก็บชัยเหนือทางด้านของเอซีมิลานได้ด้วยนะถือว่าผลงานดีเลยนะสำหรับทางด้านของลาซิโอนะ คู่นี้ครับผมดูจากแฮนดิแคปแล้วเนี่ยผมมองว่าค่อนข้างที่จะแปลกเลยนะเพราะว่าอาจจะมองว่าทางด้านของยูเว่เนี่ยเพิ่งโดนตัดแต้มมานะไม่ได้ตกลงมาเองนะผมนะผมเลยมองว่าคู่นี้อาจจะดูสูสีกันก็ได้ครับผมเป็นเกม3หน้าได้เลยนะ ผมว่าผมเลยขอมองไปที่ของผลสกอร์ละกันนะครับผมนะแฮนดิแคปสูงต่ำวันนี้ก็มาที่2ลูกครึ่ง2ลูกครึ่งครับผมว่าลูกนี้น่าจะยิงกันได้นะเพราะต่างฝ่ายเป็นต่างที่ทีมที่ยิงกันนะ คู่นี้อย่างที่บอกไปผมว่าน่าจะเป็นเกม3หน้าและอาจจะมีถึง3ลูกเลยครับผมนะ แต่จะเป็นฝั่งไหนเท่านั้นเองสำหรับลูกที่3นะครับผมนะคู่นี้ผมขอมองไปของสกอร์สูงแล้วกันวันนี้ผมว่า3ลูกอะต่ำๆมาแน่นอนนะครับผมนะ ก็ฝากไว้สักรอบหนึ่งครับผมใครกำลังมองหาแนวทางฟุตบอลดีๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นบอลเต็งบอลสดบอลโครงการเนี่ยก็เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันได้ครับผมที่ @ff567 นะครับผมก็มีแอดนำหน้าด้วยนะใครที่สนใจเนี่ยก็แอดกันเข้ามาตอนนี้ได้เลยนะครับผมนะ แล้วก็ขอฝากไว้สักเรื่องหนึ่งนะวันนี้ผมนะจะไปไลฟ์สดอีกหนึ่งช่องทางนะครับเป็นอีกหนึ่งช่องนะเพราะช่องหลักเนี่ยไลฟ์สดไม่ได้นะผมนะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ช่องไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะก็ฝากไปติดตามกันด้วยนะครับผมนะ ส่วนสำหรับคลิปนี้นะถ้าใครชอบใครถูกใจฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์คลิปเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ